บางที บางทีเส้นทางกลับบ้าน ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ <laughs> อันนี้เรากำลังจะออกจากป่านะครับเดี๋ยวนะ โอ้โหไปนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เจ้า เจ้าโอ้โหเกือบไปแล้วครับพระเจ้าเกือบไปแล้วครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเช็คก่อนครับ โอ้ โอ้ โอ้ดูครับดูเส้นทางโอ้ ดู นี่ครับเส้นทางที่เรากำลังจะกลับบ้านโอ้ โอ้โหดูโอ้ นี่ฮะใครชอบตกปลาโอ้โหดูนี่อะไรติดมาเนี่ยโอ้โหเชี่ยฟาดโอ้โหเหี้ยแบบพูดจาไม่เพราะโอ้โห ดูเอาเองแล้วกันนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้ คิดใหม่ฮะจะมาตกปลาคิดใหม่โอ้โหดู นี่ทางที่เราจะออกไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห บอดโทบอดโทโอ้โห บอดโท โอ้ โอ้โห นี่ว่าออกมายากนะฮะเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเจอหมานะครับ เดี๋ยวเราจะเจอหมาข้างหน้านะ เตรียมอาวุธให้พร้อมครับ เตรียมอาวุธไปให้พร้อมครับ มาแล้วครับโอ้โห ยอดไปเลยครับลูกเพ่ ดูเลยครับว่ามันจะวิ่งมาทางไหนครับ วิ่งมาไหมฮะมีหมามีหมาวิ่งไหมไหมครับไม่มาครับไม่มีวิ่งมาครับโอ้โห ไอเราก็ลุ้นมากเลยนะ เตรียมอาวุธไปพร้อมเลยนะ แต่ไม่มีหมาจ้า มาเถอะ ไปยาวไป ดู ของฝากครับ เดี๋ยวเราเอาปลาไปฝากก่อนนะครับ เราตกปลาเข้ามาเราก็เอาปลาไปฝากเขานะจ๊ะเส้นทางนี่เลย กลับไปอีกรอบไปฝากอีกรอบหนึ่ง โอ้โหสุดยอดจริง เนี่ยเส้นทางตกปลาครับไม่ได้เป็นเส้นทางหรูหราครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเจ้าถิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ตรงนี้มีเจ้าถิ่น ตรงนี้มีเจ้าถิ่นฮะเดี๋ยวดูนะฮะ สี่เท้าย่ำย่ำอยู่บนถนนหนทางเดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงนี้มีเจ้าถิ่นอยู่สี่ห้าตัว เตรียมไว้เตรียมไว้มันมีเสียงอ่ะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว <laughs> จำได้ไหมมันมาแล้ว เอาปลามาฝาก
ปลาอะไรครับ
เอานี่นี่เอาปลามาฝาก
โอ้ไหนมา
นั่นแหละข้างหลังนั่นแหละ โอ้โห ปลาเล็กโคตรเยอะ นั่งสู้กับปลาเล็กทั้งวัน
วันนี้นะ
เออ นี่อ้าว
<laughs>
ให้สามตัวใส่อะไรดิกระมังตะกร้า
เนี่ยนั่งเนี่ยนะ
เออข้างหลังนั่นนะอีซ่าที่คุยกันเมื่อวานนะ
ข้างหลัง อืม
ตอนแรกว่าจะมานั่งตรงฝายนะมันชวนไปไงเอาไปไหนดิ มันในกระมังมั้
อ่ามี
เอ้ยนี่ โอ้ยตัวเล็กเยอะเกิน เอ้ไอ้นั่นน่ะปลาสร้อยอ่ะ เยอะเกิน อันนี้ก็เลยได้เนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรปลาอะไรเนี่ย ไอ้ นวลจันทร์ใช่ไหมเนี่ยเออนวลจันทร์กับอะไรนะ
นวลจันทร์ไงไปยีซก
อีนี่ปลาบ้า เนี่ยเห็นไหมแก้มมันแดงๆอ่ะถ้าเป็นดีโซกมันจะแก้มอีกอย่างนึง <laughs> โอ้ยปลาเล็กมันเยอะเกิน ลงไปงุบจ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 ุบต้องปั้นอาหารแข็งๆอ่ะ สู้กับมันอ่ะ เออ ตอนตอนแรกผมจะมานั่งตกในคลองแต่อันนั้นมันชวนเมื่อวานไง ชื่ออะไรใหญ่เหรอ แต่ใหญ่มันชวนไงก็เลยว่าเออ ก็เลยไปนั่งเขาหน่อยแต่จริงๆอยากไปนั่งไอ้ตรงนู้นนะ ตรงสะพานนู้นน่ะ เห็นว่าได้ปลานิลกันเนี่ย เออตอนแรกก็จะไปเอาปลานิลนั่นแหละ อันนี้เขาชวนไปทางนู้นก็เลยเออทางนู้นก็ทางนู้นละเนาะอีเป็นไงล่ะเรียบร้อยดี <laughs> ทำไมกลัวไม่ขาวไง <laughs> ก็เดี๋ยวก็เป็นเส้นทางกลับบ้านนะจ๊ะเอาปลาไปฝากเขาเรียบร้อยเราก็กลับบ้านจ้า ดูเส้นทางไม่ได้หรูหรานะ เส้นทางก็ขี้ดินล้วนๆจ้า บรรยากาศดีครับวันหยุดนะครับเข้าป่าเข้าเขา สุโขทัยก็มีนะบรรยากาศแบบบ้านๆแบบผมชอบมากเลย โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายอุตะอุตะอุตะ โอ้ถึงถนนใหญ่ละ